ทำเลิฟแม่งก็ตายเพราะผู้หญิงเหมือนกันนั่นแหละ
นางแบบเช่นเคยแต่ต้องบอกว่ากวาดรางวัลมากมายจริงๆอิชิฮาระอายากะจัดไป
มาถึงใครเนี่ย
เอานักสเก็ตสาวมือใหม่ไง โอ
คนเนี้ยเหรอ
้
<laughs> ใช้คำว่าโห
ถ้ามาขอให้เล่นสเก็ตก็หมดใจไม่ไหวหรอก
<laughs>
โอซาก้าด้วย
พูดอย่างกับมึงก็มึงอยู่ใกล้อย่างนั้นนะไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
ใช้คำว่าโอซาก้าซะด้วย
โอซาก้าด้วยเหมือนมันพูดเหมือนแบบไอ้เหี้ยบ้านเดียวกับกูหรือไม่ก็แบบอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยเกียวโต
เออ
<laughs> ชอบไอ้เหี้ยโอซาก้าด้วย
เออ อะไรอ่ะ Third time นี่ ไป
<laughs> คุณยายเขาก็อยากเล่น
เบาให้
อุ๊ย
นั่งรถไฟไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแต่แล้วนั่งหลายชั่วโมงเลย
เรียบร้อยไปหมดแล้วอาหาร
อื
เรียบ <laughs>
ม อุ้ย
เอา
Spring Break Fail
จุกหรือไม่
ไม่จุกหรอก
ไอเนี่ยจุกบอกเลยเนี่ย
ฮะ
อุ้ยเฮ้ยจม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 
<laughs> ไม่จมไม่จม
มันจะสเปียร์เก้าอี้ทำไมวะ
มันจะรอดไงเขาบอกเมื่อกี้ไม่บอกเลยมันจะรอดได้ไหม
หาทำอีกแล้วนี่อันนี้ไม่เคยทำให้ใครรอด
รอดอยู่
อืม <laughs> โธ่
อุ๊ย
อืม
<laughs> ลงน้ำแก้เจ็บแก้เจ็บให้มันเย็นๆเข้าไว้
อ๋อแล้วเนี่ย
เนี่ยเจ็บแน่นอนโอ้
<laughs>
เข้าหน้า
เอ้า
<laughs>
ก็รู้ว่าเขาจะเตะมาปะโธ่ ยังไงครับ ยังไงครับจับ FU ไหมยังไง
ลื่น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 
โอ้ยเจ็บจริงอันนี้เจ็บจริง
อันนี้ อันนี
นั่นน่ะ Spring Break Fail ไปมึงอะ
้
ได้แหกแหก
อุ้ย เฮ้ยเฮียจระเข้
ไม่ไปล้มทับเขาด้วยนะ
ไอ้เหี้ยคอหักได้เลยนะ
เฮ้ยต่อบันไดไว้ ต่อให้เสร็จก่อนต่อให้เสร็จก่อน
<laughs>
อะไรวะน่ะ อย่ากระโดดใส่เพื่อน
เบียร์เปล่าวะน่ะ
อุ้ย
<laughs>
เพื่ออะไรวะ
จะนอนไงจะนอน
แล้วมันคิดได้ไงว่ามันรองรับได้
<chuckles> ลื่นอีกแล้วอืม
สระน้ำไม่ควรวิ่งนะจริง
<chuckles> อันเนี้ย
อันนี้น่าจะหัก
<laughs>
เจ็บฟรีเฮีย
Spring Break Fail จริงนะ
อ้าว
บอลแตกด้วย
น็อก
เคยเล่นเปล่าแฮมสเตอร์บอล
ไม่เคยจริงมันปะวะ
ไม่แน่ใจไม่เคยเล่น
มันจะ work เหรอวะ
อืม
เนี่ยมันไม่ใช่ springboard ไม่ใช่อะไรก็เล่นกระจังเลย
จระเข้งาบแล้วเนี่ย
อันนี้ คือไงเนี่ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยปิวเหมือนเหี้ยโดนัลด์ดักอ่ะ
อะไรนะมันบอกว่า อย่าไปกลัวพายุอะ
<chuckles>
เรียบร้อย
<chuckles> ตะคริวแดกอีก <laughs> เหี้ยคำมันฮาดีว่ะ
อุ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะ
<laughs> หมูแดงแน่สัตว์
ไอ้เหี้ยดังฟิตเลยดังฟิต อุ้ยอุ้ย
เจ็บเจ็บโอ้โห
อุ้ย
ไอ้เข่าแตกเข่าแตก
หลัง ทำไมมึงชอบวิ่งกันจังวะ เนี่ย
ปืน
อืม
มันวิ่งกันทำไมวะเฮ้ย
นี่ advance จัดจัดเรียบร้อย
โถ่เอ้ยเฮียนาลงอีก
<laughs>
advance ด้วย
แรงแรงอันนี้กูว่าแรงนี่ไงล่ะ
<laughs> ก็รู้อยู่ว่ามัน
ไอ้เหี้ย เพื่อนแม่งกะเอาตายแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้คอหัก
มันหลับได้เลยนะเว้ยอันนั้นอ่ะ
เหี้ยคอหักทำไงวะน่าไอ้สัตว์ อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกไม่เจ็บเมาอยู่
ไม่เมาหรอก เฮ้ยลังกาหลังเปล่ายังไงครับ
แทมโบลีนไม่เคยทำให้ใครนี่นะ
นี่
<laughs> เหี้ยมีนี่ด้วย
Oh my gosh.
เนี่ย
<laughs> ไอ้ไฟ
Definitely need to pull that pool over.
โธ่
หืมน้ำพ่นไม่น่าเล่นอ่ะ มาแล้ว
เดี๋ยวนะมันมีสระน้ำมันแล้วก็มันมีทะเล
หูย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำสระกับน้ำทะเลนี่คือ mix รวมกันแล้ว
<laughs> เหลือเหี้ยเลย เผลอๆไม่เหลือน้ำสระแล้วด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> คอลีนไม่ช่วยอะไรแล้ว
<chuckles> อ้าว
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ อืม <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย Iron Man ชอบ
จีบสาวหน่อยจีบสาวหน่อย
<laughs> ไอ้เหี้ยลำโพงตกน้ำมันอะ
อืม
อืม อุ๊ย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยแว่นกระจายเลย <laughs>
เอาไม่ลงสระ
<laughs> เหี้ยแว่นกระจุยเลยสัส
อืม
โอ้พ้นไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อย เสือกเฮด้วย
ดีใจด้วยนะของ
คนเก็บกวาดไม่ใช่พวกมึงไงเสือกเฮกันเนี่ย
<chuckles>
อืม
ไอ้เหี้ยก็ไม่แข็งแรงอีกไอ้เหี้ยสปริงบอร์ด
<laughs> โธ่
เจอเหี้ยหมูแดงอะดังฟึด <chuckles> นี่ไง
<laughs>
<laughs>
โอ้
ไม่เจ็บหรอกอายไอ้เหี้ย
พวกกระจอกเลย
โอ้โธ่
อืมเต็มท้อง
มาแล้ว
อืม แต่ต้องล้มก่อนถึงจะเก่ง
<chuckles>
คิดได้ไงเอาแทมบูรีนไปวางไว้ข้างสระวะน่ะ
นั่น พวกสแทมเบอรีนพวกเหี้ยนี่มันไม่แข็งแรงเหรอวะพวกฝรั่ง
เออ
สัส
เห็นมานักตอนนักแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่นาทีกว่าว่ะ
Okay. What does YES spell?
Yes.
What does EYES spell?
Yes.
ฟังดิ
What does EYES spell?
Yes.
Yes
What is happening?
เคยดู
ไม่เคยไม่เคย
<laughs> What does YES spell?
Yes.
What does EYES spell?
Yes.
สติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอก
What are you crying for?
<laughs> What does it?
เอ้ยมึงขำอะไร
Okay, try again. What does YES spell?
Yes.
What does EYES spell?
E's. A S. You're making
เอเยสว่ะ
I can't breathe. Okay.
ไอ้คนถ่ายก็ขำคิกคักสนุกของเขาแหละ
EYES. ES. <laughs> What?
Say it again. What does EYES spell?
Yes. <laughs>
คิดดีๆคิดดีๆ
<laughs>
คิดดีๆว่ามัน
ไอ้เหี้ยฝรั่งยังไม่รู้เรื่องไงไอ้สัตว์คิดดูอะ
Making me cry. What?
คิดดีๆว่ามันอ่านว่าอะไร
EYES.
E
เขียนเขียน
Y E Eyes.
<laughs> ไอ้เหี้ยฝรั่งแม่งยังไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยคนไทยจะรู้เหรอวะไอ้สัตว์
ไอ้ ไอ้เหี้ยกว่าจะตอบถูกแต่เด้อ
Yes
นั่นน่ะ
จัสตินบีเบอร์ยังไงต่อ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยร้อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยแล้วก็ยืดมั่วซั่ว ขออีกสักหนึ่งรอบ
ไอ้เหี้ย
จัสตินบีเบอร์ <laughs> คอนเทนต์นี้ไม่ได้เปิดเสียบปลั๊กหรอก
มันร้อนจริงๆมันร้อนจริงๆ
ไม่ได้เสียบปลั๊กหรอก
ไอ้เหี้ยมันร้อนจริงๆ
เหี้ยจัสตินบีเบอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยไงครับ
เขาปล่อยแล้วไง ไปแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหมือนเก็บกดอะ
ไอ้เหี้ยชอบที่มันตั้งท่าแล้วมันวิ่งเลยว่ะ
<laughs> มันมีชาร์จก่อนไงมันรอไงรอจังหวะก่อน
ดูว่าปล่อยจริงๆว่าว้าไง
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งใส่เลย
ไอ้เหี้ยชอบชอบ ให้ไปอยู่ใน
<laughs>
ลูกหมาด้วย